เมื่อพูดถึงพิพิธภัณฑ์ ทุกคนก็จะนึกถึงสถานที่ที่จัดแสดงสิ่งสวยงาม สิ่งตื่นตาตื่นใจ หรือสิ่งแปลกประหลาดให้เราได้เยี่ยมชม โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรื่องดึกดำบรรพ์หรือยุคโบราณ แต่ในบางแห่งก็ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่ออนุรักษ์ และทำการศึกษาค้นคว้าในเรื่องของพฤติกรรม เรื่องร่างกายของมนุษย์และสิ่งมีชีวิต ฉะนั้นแล้วเรื่องของความสวยงามจึงตัดทิ้งไปได้เลย ในวันนี้อับดุลจึงพามาชมพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมสิ่งที่น่าสยดสยองและน่ากลัวไว้ให้คุณผู้ชมได้สัมผัส และเชื่อว่าต้องไม่เคยเห็นอย่างแน่นอนกับ 5 พิพิธภัณฑ์ที่น่ากลัวที่สุดในโลก 1. พิพิธภัณฑ์พยาธิประเทศญี่ปุ่น หากคุณกลัวพยาธิแล้วก็พิพิธภัณฑ์นี้ไม่เหมาะสำหรับคุณ พิพิธภัณฑ์ Meguro Parasitological ในโตเกียวตอนกลางของญี่ปุ่น ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2496 โดย Dr. Satoru Kamegai พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีตัวอย่างปรสิตมากมาย ซึ่งประกอบด้วยตัวอย่างกว่า 300 ตัวอย่าง มีตั้งแต่ตัวเล็กแทบจะมองไม่เห็น จนถึงพยาธิที่มีขนาดความยาวมากกว่า 30 เซนติเมตรขึ้นไป ซึ่งพยาธิเหล่านี้มีทั้งที่ผ่าออกมาจากสัตว์ หรือกระทั่งที่ผ่าออกมาจากตัวมนุษย์ อีกทั้งยังมีแบบที่ยังคงติดอยู่ในอวัยวะของมนุษย์ เช่นภายในสมองหรือในกระเพาะ ซึ่งถูกนำมาดองในขวดโหล ให้ผู้ที่มาเข้าชมได้ขนหัวลุก ในญี่ปุ่นพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นหนึ่งในรายชื่ออันดับต้นๆของนักท่องเที่ยว และมีผู้เข้าชมมากกว่า 50,000 คนต่อปี 2. พิพิธภัณฑ์โรคประหลาด ประเทศสหรัฐอเมริกา พิพิธภัณฑ์ทางการแพทย์ของมหาวิทยาลัย Philadelphia ซึ่งตั้งชื่อตาม Dr. Thomas Dent Mütter ผู้บริจาคของสะสมทางการแพทย์ส่วนหนึ่งให้กับพิพิธภัณฑ์เมื่อค.ศ. 1858 พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ถูกใช้เป็นสถานที่สำหรับรวบรวมตัวอย่างของคนที่เป็นโรคประหลาด ข้อมูลทางกายวิภาค และพยาธิวิทยา หุ่นขี้ผึ้ง รวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์สมัยโบราณไว้มากมายจากทั่วทุกมุมโลก ซึ่งเดิมทีมีจุดประสงค์เพื่อใช้ในการศึกษาและการวิจัยด้านชีวการแพทย์ ปัจจุบันพิพิธภัณฑ์มัตเตอร์ถือเป็นคลังสะสมตัวอย่างของคนที่เป็นโรคประหลาดไว้มากที่สุดในโลกถึง 20,000 รายการ ไม่นับรวมสิ่งตีพิมพ์ทางการแพทย์ต่างๆ ที่ถูกรวบรวมไว้ที่หอสมุดประวัติศาสตร์การแพทย์ ซึ่งตัวอย่างที่จัดแสดงนั้นเป็นเพียง 13% จากของสะสมทั้งหมดเสียด้วยซ้ำ โดยรายการของสะสมแบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆได้แก่ ตัวอย่างโครงกระดูก ซึ่งมีอยู่กว่า 3,000 ตัวอย่าง ตัวอย่างคนที่เป็นโรคประหลาด ซึ่งส่วนใหญ่จะถูกเก็บไว้ในโหลดองกว่า 1,500 โหล ที่มีอายุในช่วงระหว่างคริสตศตวรรษที่ 19 ถึง 21 หุ่นขี้ผึ้ง อีกทั้งยังมีเครื่องมือแพทย์ ยา ภาพถ่าย เอกสาร และตำราวิจัยต่างๆ อีกด้วย สุดท้ายนี้ พิพิธภัณฑ์โรคประหลาดมัตเตอร์ ถือเป็นสมบัติล้ำค่าของวงการแพทย์ เป็นคลังความรู้ที่อัดแน่นไปด้วยกลิ่นอายของความลึกลับ ที่ดึงดูดผู้คนได้ทุกช่วงสมัย สถานที่ที่ทุกอย่างผสมผสานอย่างลงตัว เรียกได้ว่าเป็นความน่ากลัวและความสยองที่งดงามเลยทีเดียว 3. พิพิธภัณฑ์อาชญากรประเทศอิตาลี พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยตูริน เมืองตูริน โดยถือกำเนิดขึ้นมาจาก Cesare Lombroso บิดาแห่งอาชญาวิทยา ผู้คิดค้นทฤษฎีอาชญาวิทยา ว่าด้วยอาชญากรโดยกำเนิด โดยเชื่อมโยงเรื่องกายวิภาควิทยา และสรีรวิทยาของสมองกับพฤติกรรมของอาชญากร ดังนั้นคอลเลกชันส่วนใหญ่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จึงเต็มไปด้วยกะโหลกศีรษะ โครงกระดูก สมอง โมเดลหุ่นขี้ผึ้ง และอาวุธต่างๆที่ใช้ในการก่ออาชญากรรมและการฆาตกรรม วัตถุจัดแสดงส่วนใหญ่ล้วนเป็นส่วนหนึ่งในงานวิจัยของรอมโบโซนั่นเอง เขาเริ่มเก็บรวบรวมโครงกระดูกชิ้นส่วนต่างๆของมนุษย์ในช่วงที่ยังเป็นนักเรียนแพทย์ หรือแม้กระทั่งการไปขโมยโครงกระดูกเหล่านี้มาจากสุสานเพื่อศึกษาค้นคว้าและวิจัยให้เห็นถึงความแตกต่างของกะโหลกแต่ละชิ้น ในพิพิธภัณฑ์เราจะพบกะโหลกศีรษะมนุษย์กว่า 400 ชิ้น ที่รอมโบรโซเก็บรวบรวมไว้เพื่อศึกษาลักษณะความแตกต่าง โดยวิเคราะห์ว่ารูปร่างทางกายภาพของอาชญากรส่วนใหญ่จะมีลักษณะที่ผิดปกติ เช่น รูปกะโหลกศีรษะเบี้ยว คางยาว จมูกเบี้ยว ใบหูหนาใหญ่ ซึ่งลักษณะเหล่านี้จะแตกต่างจากคนธรรมดาทั่วไป ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ การวิเคราะห์ความเป็นอาชญากร จากรอยสักของเหล่านักโทษที่ได้เก็บรวบรวมไว้กว่า 100 ลาย เพื่อนำมาวิเคราะห์ถึงพฤติกรรม รวมไปถึงตู้จัดแสดงอาวุธที่ใช้ในการก่ออาชญากรรม ลอมโบรโซเชื่อว่าอาวุธก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถแยกประเภทของอาชญากรได้ 4. พิพิธภัณฑ์แห่งความตาย ประเทศสหรัฐอเมริกา จัดตั้งขึ้นมาโดยนาย J. D. Healy และนาง Catherine Shultz ในช่วงปลายยุค 90 บนพื้นที่เก่าแก่ของสุสาน โดยตัวพิพิธภัณฑ์นั้นหลักๆแล้วมีอยู่ 2 จุดด้วยกัน นั่นก็คือที่เมืองลอสแอนเจลิสและนิวออร์ลีน ทั้งนี้ตัวผู้สร้างพิพิธภัณฑ์อย่างนาย J. D. Healy และนาง Catherine Shultz ตั้งใจจะให้มันเป็นแหล่งการเรียนรู้เกี่ยวกับความตายและแง่มุมต่างๆ หลังจากที่คนคนหนึ่งได้เดินทางจากโลกใบนี้ไปแล้ว ซึ่งมันก็น่าสนใจไม่ใช่น้อย ทางด้านส่วนของการจัดแสดงนั้นหลักๆแล้วก็จะประกอบไปด้วยเครื่องมือต่างๆที่เคยใช้สังหารคน เช่นเครื่องมือทรมานในยุคมืดหรือกิโยติน ซึ่งเคยใช้ตัดหัวคนจริงๆมาแล้ว ทั้งนี้ยังมีผลงานที่เกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่อง เช่นภาพวาดของจอห์นเวนเกซี่ ฆาตกรต่อเนื่องที่เคยฆ่าคนและนำไปฝังที่ใต้ถุนบ้านถึง 33 คน อีกทั้งยังมีฉากการสังหารจอห์นเอฟเคนเนดีหนึ่งในประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกาที่โด่งดังเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นภาพการชันสูตรศพของท่านประธานาธิบดี หรือแม้แต่รูปปูนปั้นศีรษะจำลองที่มีรอยของกระสุนอยู่เป็นต้น นอกจากนั้นแล้วยังเก็บสิ่งของที่จะชวนให้ผู้คนที่เข้ามาชมรู้สึกขนหัวลุกมากมาย เช่นถุงเก็บศพ โลงศพ ซากสัตว์ต่างๆ ดองเอาไว้ในขวดโหลนับร้อยๆ อีกทั้งยังมีการฉายหนังสั้นถึงขั้นตอนการผ่าชันสูตรศพ รวมไปถึงการทำพิธีศพในรูปแบบต่างๆ ให้ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับความตายได้รับชม 5. พิพิธภัณฑ์แห่งการชำระล้างบาปประเทศอิตาลี ภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีสิ่งของจัดแสดงอยู่มากมาย และเชื่อกันว่าแต่ละชิ้นได้ถูกทำเครื่องหมายของผู้คนที่ขายวิญญาณให้กับปีศาจและถูกคุมขังอยู่ในนรก โดยเครื่องหมายเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในรูปแบบของร่องรอยการถูกเผาไหม้ รอยมือและเงาที่ปรากฏอยู่บนสิ่งของต่างๆ รวมไปถึงพระคัมภีร์ เสื้อผ้า และสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันเป็นต้น สิ่งของทั้งหมดนี้ได้รับการดูแลรักษาและปกป้องเอาไว้เป็นอย่างดีด้วยตู้กระจกของพิพิธภัณฑ์ ตามความเชื่อของชาวคาทอลิกโบราณได้มองว่านรกเป็นสถานที่วิญญาณจะต้องติดอยู่เพื่อชดใช้บาปจนกว่าจะหมด นอกจากนี้ยังเชื่ออีกว่าสมาชิกในครอบครัวสามารถช่วยให้คนที่กำลังตกนรกหมกไหม้ให้ขึ้นสู่สวรรค์ได้ ถ้าหากทำการสวดมนต์ภาวนาอย่างหนัก โดยเครื่องหมายที่ปรากฏขึ้นกับสิ่งของเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ช่วยบอกว่าสมาชิกในครอบครัวที่อยู่ในนรก พยายามติดต่อกับคนเป็นให้ช่วยสวดมนต์ภาวนาให้มากขึ้น เพื่อช่วยให้พวกเขาหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานนั่นเอง